ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมบาสอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็บาสเกมเมอร์จะพาทุกคนมาดูสูตรใหม่ยูสใหม่ของกับผมเลยนะจ๊ะ ใครที่แบบว่าสนใจยูสนี้ก็ มารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สายสล็อตห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะจ๊ะสูตรนี้นะ ใครที่แบบไม่รู้ว่าสูตรนี้ นะเล่นยังไงยังไงก็เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูเลยแล้วกันนะ เอาคร่าวๆเลยแล้วกันนะว่าสูตรนี้นะถ้าเปอร์เซ็นต์การแตกมันต่ำกว่า 50 อ่ะ แล้วมันขึ้นขีดสีแดงแบบนี้มันบอกว่าไม่แนะนำก็อย่าไปเล่นนะจ๊ะ ถ้ามันไม่ขึ้นขีดอะไรเลยแสดงว่าเกมนี้แตก 50 50 ถ้ามันขึ้นขีดเขียวๆแบบนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกมัน 90 ขึ้นอ่ะเกมนี้แหละมาช่วงเวลามูลไทม์โคตรแตกเลยแหละ ก็ขออนุญาตหาเกมเล่นแป๊บนะจ๊ะลาลา อะไรวะ คาร์บอยเปอร์เซ็นต์การแตก 95% โหยเล่นเลยดิรออะไรล่ะ ก็เล่นเลยดิครับ จะรอทำเพิงอะไร bet 8ต่อไป 10หมุนไปยาวไปยาวไปนะจ๊ะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากได้สูตรนี้ไปก็ สมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับสูตรนี้ไปฟรีๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อคนดู ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วก็มีโปรมาแจกนะจ๊ะ มีโปรมาแจกนะจ๊ะ ฝากแค่ 59 บาทรับไปเลย 200 บาทนะจ๊ะ สนใจโปรนี่ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อคนดู เย็ดแค่เงินรอน super mega 1,826 บาท อันนี้แค่เปอร์เซ็นต์การแตก 95% นะเนี่ย ยังไม่ถึง100นะ ถึง100มันจะขนาดไหนนะครับพี่ชาย ต่อไปโอ้โห คูณ8ไป 1,200 โอ้โห บอกแล้วคาร์บอยมันโหดแบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละถึงไม่อยากเล่นเพราะมันโหดเกินไง ไม่อยากเอามาเป็นเมียครับอ้อย 1,255 บาท ไปกันต่อครับผมอย่าไปลายเลย ผมบอกให้อีกครั้งนะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ ใครแล้วก็มีโปรมาแจกนะครับ มีโปรมาแจกนะจ๊ะ ฝากแค่ 59 บาท รับเลย 200 บาทนะครับผมมีโปรมาแจกยั่วๆเลยเด้อ สนใจโปรนี่ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอ้ยยังไงก็ไม่มาหรอกดูทรงอ่ะครับผม ฟูดใช่ จะเหลืออะไรบ้างไหม วิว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  1,117 บาทวิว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  ตึงจัดเลยว่ะคาร์บอยโหไอยอดรักตึงไปนะ นี่ตัว A มาเต็มแผงเรียบร้อยไว้มา2ตัวคูณ2ไปดอกนี้288คูณ4ไปอีกดอกหนึ่ง12 บาทเพิ่มไปอีกคูณ8ไป262 บาทคูณ6ต่อไปอีกโอ้โห512 บาทต่อด้วยคูณ32 768 บาทต่อด้วยคูณ64ไม่มา โอ้โห โอ้โหแบบนี้ก็หวานจับนะพี่ชายนะนะโมมาพายโอ้โหเงินรอ super mega 1,852 บาท อะฮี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  ก็ไม่อยากจะมั่วครับ ก็ไม่อยากจะมั่วครับ คูณ2ไป36คูณ4ต่อไปโอ้โห48คูณ8ต่อ86ไม่ใช่ครับผม คูณ16ไป169 บาทไม่ใช่อีกแล้ว คูณไปดีหนึ่งคูณไปอีกดีโอ้โหมันอยู่นะ มันอยู่เด้อมันอยู่เด้อลากกำแพงของอายนะ นะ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  มาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคนดูบ๊ายบายครับ